ทมานี่พ right. ี่น่นอนฮกฮกกกคลออกน้อกเมื่อนี่ล้อกล็อกทันทันมานั่นละไฟนั่นละผ่านล็อกล็อกกก็ได้ออกออกออกนั่นะมาแล้วมาแล้ครอบครอบนกคอ ครอบนั่นเราไปนกนก,นกที่ที่นั่นมีอา่าข้อน,นอกข้อนเนกทีนั่นอยนเนกซอยนั่นาต้นข้ามนเนะเอาน้ำนั่นเราเบาไผ่นน,ก,นก้อมอื้มก็ต้อมต้อมนั่นรา้อมนั่นเาขอเราเนือ้อนกครอนกคอม ไปเนอนกเออไลยที่นกนกเอ็นอกไลยพี่พี่เพื่อนนกนกคุณคานนอเก็คต้อมต้อมแล้วขอ่อมาขอไปเนอเออเมื่อนี้ขอเมือวันนี้นกนกวันวันนี้พี่นกนกนกทิพแปะนกนก วันวันแล้นมาที่คลิปคิปแสดเรี่ยวมก็ขอความขอขอนนอกนกก็ก็อืมก็กมกลนั่นมาขอขอมนันมาไปไปยันอ่าเหย,ยว่นอกเหี่ออ่ะเหย,ยวอ่อนั่นนอก ข้านามนายีุขะาอ้านามนายริมอุไเนาะเพินเนแล้วกได้คนคนขาานามเนาะเออมูนขาข้าวคัอีเออกอขอให้หนวมหนวม หนวมนวมวินยาหอมรูมนอนอไปหู้ผููแล้วมาทำนี้เนาะนอกว่าทำขึ้นหอมกว่าควานหอมเนี่ยแม่ทำวันนอนอกว่าขึ้นข้านนำข้าวพันสี้เนาะ้หอมขอขอมกขอขอมน้ำหอม้อมน้ำมาไกเนยเนาะ tham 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 ham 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 tham ham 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 nó ham ham nó ham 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 nó ham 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 nó Bạn ham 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 ริมอุทัยน้น้ชาวคัอีน้องนอาบ้านบ้านนาคำเมืองมหาชัยน้อน้เน้แขวนขมวดนน้องเออฝากเอยชาวพัทลีเออเหนียวนะ้อหน้ากขอขอนะครั้อขอบอขอบไปเน้อเหนียวเน้อเออน้ด้วยแล้วเนาะ ทานที่นั้นนะขาแม่สามวันนะเนาะเออคนคนอ่ะคนอ่ะสามน้ำออกสามพิภพทีเออขอให้เขาให้เน้อเออถูทูแล้วเป็นอะรูมเนาะเออสามพี่พีขอขอขอนล้วให้เขาให้เพิ่มด้วยนะเขาอุโมอุโมทามีเออ บ้านวมีอะารบ้านอะบ้านบ้านนั้นหอมเพันลูกเนาะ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 เนะข้าวเนาะเนาะคำเกิดเนาะเนาะเนาะขอขขอาขอขอไปนี่เออเดก็ต่อนา่มากขอ้อขอขอนื้อขอขอเนื้อมาบอขอเนื้อมาไปนี่เออหัวหน้าเนาะเนาะเนาะหัวหนาไอ้เนาะเนาะเนาอ thăm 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 hết thăm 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 khó hay... thăm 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 nó thăm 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 nó thăm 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 แล้วก็น้ำมามาเออกรกทำของเราข้อมกข้อมมาแบบก้านนู้เออเมาเมาอ้าวเนาะเนาะเนาะเมาเน้ะเมาเมาเนอะอ้าวห้าแนวเออเก้าเก้าหอมข้อมมายูนั้นมายูยูนั้นคุก เมื่อนะกนอคนคนก่อน้คนข้าวนําข้าวพักเย็เนาะอานูโมคามีเนาะขอขอนให้ขอให้คนเนาะเอือยื้บอกเนาบ้านบ้านบ้านนั้นมาขอเนาะก่าดูดูว่าที่ทเนาะนนอบ้าน มาขอมขอมนอนอนอหน้ามหลวงปูยมก้านอนอเนอแล้วก็มกอมาแ้วกคือคูไหนนี่ยอมกมาเป็นคูไหนเนี่ยลก็ขอขอม้อมขอมันบอกไปเนีท่านพิมงาน มาไหฟ้าข้าเดลเขมก่าในกินขามน้ำข้าวขันอีนอกนอกก้าเก้าหอมข่อมยูยูนันมาคคูเนอกนออข้าเดลนอกนอกเอมก้าในัวมนอกนอกกึมขามน้ำข้าวขันอี ขอให้น้ำน้ำคุมป้านเนาะๆนแลน้วมาพิษไปนะคือ,อนนนขอขอน้ำให้ได้ความย่ามวิวเนาะเนเนาขอให้รุ่นไปเกิดคูิที่นีน้นะคืออัุโมคานิเนาะความขอขอน้นาครอบ mơ mơ đi nó nóng hâm mạo khai nóng góc này móc nóng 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 yên ơ Mưa phiên nóng nóng thì nóng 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 ภายในมือนี้นะเนะเออให้ห้แม่ในมือนี้นนนนนเนาะเนะเนาเวลานะเวลาทิพทิพามมุมถามทิพนาทีเนาะเนาะเนาเ็ข้อมไปเนอเอ่าทีบ้านหัวเมืองเมือง พะานไทยคอขวันนนะสนนเออรมาไหนกามาคอยมาคอยนักนาะูถูไหนยังบอกขั้นะคุณะข้นนักนเออขั้น่ะเมพีเออขอเมาไค่นกนเอ่อเมพีขอเมาไค่ผ้าเอ็นนะเออไห่ไ่หน้า ท่วมก่ะโฮมาหามาหัวใค่เนาะเนาะเนาะกับเมื่อโฮนะครับเออเมื่อนี่เนาะเนาะเมื่อนี่เมื่อเนี้ยเนาะเนาะเนาะก็คือเออโฮนะครับศูนย์อศูนย์เก้าแปดหอมแปดศูน,นย์หนึ่งแปดแปดอ่าย่ำอีานศูนย์้อศูนย์เก้า แปหอมแปรถูนิ่มแปแปถามากอมยิ่มได้นอกเลยทำยมอาคิดนี่เนาะเนาะบ่บ่บ่มี้ม้้อย่างเนาะเนาะเออทำยั้มคิดนี่ขาป่เข้ามาเนาะทำามนี่